วันนี้หนูจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็ต้องลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าเราไม่ลงไปข้างล่างมันจะเก็บไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้อ่ะเราเช็คอิน เดี๋ยวเราจะไปนับให้ดูนะคะว่ามีกี่ลูก เราก็เดินไปเลย เกือบลื่นนะคะเรา เราเกือบลื่น <laughs> ลื่นเลยค่ะ <laughs> ลื่นนะคะทุกคน แล้วก็ไปทางที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเรามีหรือเปล่า เราจะได้หรือเปล่าดูกันค่ะ เฮ้ยแล้วก็หอใต้นี่ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ นี่แดงมากเลยค่ะ จะเป็นลูกเล็กนะคะ ลูกใหญ่น่าจะอยู่กับพ่อค่ะ แล้วก็อีกตรงหนึ่งคือตรงนี้ค่ะ สองแล้วนะคะ สองแล้วค่ะ อันนี้ที่เราเก็บมาเองนะคะ ตอนหนาวๆอ่ะมันจะมีแต่ตอนร้อนๆมันจะไม่มีนะคะ ตอนเรามาตอนแต่หนูมาตอนหนาวๆก็เลยมีเยอะ นี่นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ อันนี้ลูกใหญ่ไม่รู้ อันนี้ลูกที่สามแล้วนะคะ ก็จะลูกที่สี่แล้วมั้งค่ะ นะคะ ใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ เออ แล้วก็ไปตรงนู้นอีกนะคะ เดินไปอีกนะคะ แล้วก็เดินไปอีกนะคะ เดินไปอีก นี่นี่ลูกใหญ่เลยค่ะ
ถึง
เอาไม่ถึง นี่ค่ะลูกใหญ่ นี่ไงอีกลูกหนึ่งค่ะ
พ่อแม่เห็นละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว